สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลนวราตรีพอดีเลย การเฉลิมฉลอง 9 คืนแด่พระแม่ทุรคา วันนี้เราเลยจะมาโฟกัสกันที่ปฐมบทหรือแสงแรกของงานนี้กันค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของเทพีไศลปุตรี หรือชัยลปุตรีธิดาแห่งขุนเขานั่นเอง
ครับผม
เราจะมาทำความรู้จักท่านให้ลึกซึ้งนะคะ ไม่ใช่แค่ในฐานะปางแรกของนวทุรกา แต่จะดูไปถึงตำนานสัญลักษณ์ต่างๆ ตามคัมภีร์ แล้วที่น่าสนใจมากๆก็คือ ความเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์พระเวท โดยเฉพาะกับดวงจันทร์หรือจันทรา ที่เขาว่าเป็นดาวแห่งอารมณ์ ความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ
อืม ใช่ครับ คือการทำความเข้าใจเรื่องราวของพระนางไศลปุตรีเนี่ย ก็เหมือนกับการกลับไปดูรากฐานพลังในตัวเราเลยนะครับ ทั้งเรื่องความมั่นคง การเริ่มต้นใหม่ๆ แล้วก็การตื่นรู้จากข้างใน พระนางเป็นเหมือนการหยั่งรากของพลังศักดิ์สิทธิ์ให้มันลงมาสู่โลกจริงที่เราสัมผัสได้อะครับ
วันนี้เป้าหมายของเราก็คือการทำความเข้าใจบทบาทของท่าน ในฐานะเทพีแห่งรากฐานสินะคะว่าพลังความมั่นคงเนี้ย มันเกี่ยวกับใจเรายังไง แล้วทำไมการเริ่มต้นที่มั่นคงมันถึงสำคัญมากๆเลย
ประมาณนั้นเลยครับ
ถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยก็ต้องย้อนไปไกลมาก ตอนจักรวาลยังว่างๆเลยใช่ไหมคะ ตอนนั้นพลังสร้างสรรค์ ที่เรียกว่าพระแม่ปรกฤตพลังงานฝั่งหญิงเนี่ยยังไม่ได้แสดงตัวออกมา จนกระทั่งมีการรวมตัวของสองพลังหลัก คือพระศิวะ พลังแห่งความนิ่ง กับพระศักติ พลังแห่งการเคลื่อนไหว
ครับ แล้วการรวมตัวนั้นก็ทำให้เกิดเสียงแรก คือเสียงโอมขึ้นมา
อ๋อ เสียงโอม
ใช่ครับ เสียงโอมนี่เหมือนเป็นบิ๊กแบงทางจิตวิญญาณเลย เป็นจุดเริ่มของการสั่นสะเทือนการสร้างสรรค์ทุกอย่างขึ้นมา และจากพลังพระศักตินี้เองก็แตกแขนงเป็นพลังงานรูปแบบต่างๆ เป็นเทพีที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน อย่างพระแม่สรัสวดี เรื่องปัญญา พระแม่ลักษมี เรื่องความมั่งคั่ง แล้วก็พระแม่ทุรคา พลังอำนาจปกป้องคุ้มครองนะครับ
แล้วพระแม่ทุรคานี่เองที่แบ่งภาคเป็น9รูปปางหรือนวทุรคา เพื่อช่วยนำทางสิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งเทพีไสลปุตรีก็คือรูปปางแรกสุดเลย ทำไมการเป็นที่หนึ่งถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
อ๋อ เพราะลำดับแรกมันหมายถึงการวางรากฐานนะครับ ลองนึกภาพเราสร้างบ้านสิครับ ต้องเริ่มจากฐานที่แข็งแรงก่อนเสมอใช่ไหมครับ เทพีไศลปุตรีก็คือการนำพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ลงมาสู่รูปแบบที่มันมั่นคง จับต้องได้ เหมือนการตรึงสติปัญญาจากเบื้องบนให้หยั่งรากลงในโลกวัตถุ เป็นตัวแทนของความอดทน ความแน่วแน่ ซึ่งจำเป็นมากๆสำหรับการเริ่มต้นทุกอย่างเลยครับ
แต่กว่าท่านจะมาเป็นเทพีแห่งขุนเขาเนี่ย ก็มีเรื่องในอดีตชาติที่ น่าสนใจมาก คือตอนเป็นพระแม่สตีใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องนี้มันปูทางมายังไง
นางเป็นธิดาของทักษะประชาบดี ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจนะ แต่ก็ยึดติดในศักดิ์ศรีตัวเองสูงมาก พระแม่สตีท่านรักและก็เลือกแต่งงานกับพระศิวะ แม้ว่าทักษะจะไม่เห็นด้วย เพราะมองว่าพระศิวะเป็นดาบสไม่คู่ควรกัน
อืม แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทักษะจัดพิธีใหญ่ แต่ว่าจงใจไม่เชิญพระศิวะเลยทำให้พระแม่สตีเสียใจมาก สุดท้ายก็เกิดเรื่องเศร้าขึ้น
ใช่ครับ คือประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ จริง ๆ ไม่ใช่แค่ดราม่าระหว่างเทพนะครับ แต่มันคือการที่พระแม่สตีเลือกที่จะสละชีพในกองไฟ เพื่อปกป้องเกียรติของพระศิวะ การกระทำนี้มันสะท้อนความภักดีที่แรงกล้ามาก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ชี้ให้เห็นผลของการเกิดในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง อัตราสูงอย่างบ้านของทักษะ ซึ่งสุดท้ายมันก็นำไปสู่การทำลายตัวเองนะครับ
แล้วตอนที่พระศิวะโศกเศร้า อุ้มร่างพระแม่สตีไปทั่ว แล้วพระวิษณุต้องเข้ามาช่วยใช้จักรตัดร่างเป็นส่วนๆ จนเกิดเป็นศักติปิฐะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ 51 แห่ง อันนี้มีความหมายแฝงอะไรไหมคะ
มีครับ มันคือการแสดงให้เห็นวัฏจักรเลย ความตายนำไปสู่การเกิดใหม่เสมอ การสลายร่างของพระแม่ศักติ ก็เหมือนการกระจายพลังศักดิ์สิทธิ์ไปทั่วโลก เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการจุติใหม่ ในรูปแบบที่บริสุทธิ์กว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิม การเปลี่ยนผ่านจากมันทักษะที่เป็นตัวแทนความทะนงตน ไปสู่ครันแห่งหิมาลัยที่เป็นความมั่นคงบริสุทธิ์ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ ที่จะนำไปสู่การเป็นไสลปุตรี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการชำระล้างเพื่อเตรียมรับพลังใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม แล้วการประสูติเป็นไสลปุตรีธิดาแห่งขุนเขาเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ครับ หลังจากที่ท้าวหิมวัตหรือราชาแห่งคุณเขาหิมาลัย ซึ่งท่านเป็นตัวแทนของความมั่นคง ความสงบนิ่งอยู่แล้ว ท่านได้บำเพ็ญตบะอย่างหนักเลย เพื่ออัญเชิญพลังศักดิ์สิทธิ์พระแม่ศักติก็เลยเลือกที่จะมาประสูติเป็นธิดาของพระองค์ ก็เลยได้ชื่อว่าไสลปุตรีไสแปลว่าภูเขา ปุตรีก็ธิดา ธิดาแห่งขุนเขา การเกิดครั้งนี้จึงเป็นการนำพลังงานที่ไร้ขีดจำกัด มาอยู่ในรูปธรรมที่มั่นคง แข็งแกร่งเหมือนภูเขาเลยครับ
พอท่านประสูติแล้ว ชีวิตวัยเยาว์เป็นอย่างไรบ้างคะ แตกต่างจากตอนเป็นพระแม่สตีเยอะไหม
โอ้โห ต่างกันมากครับ พระนางโตมาท่ามกลางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ของหิมาลัยเลย มีความสดใสร่าเริงนะ แต่ก็แฝงความสงบนิ่งไว้ มีรัศมีความมั่นคงแผ่ออกมา จนแม้แต่สัตว์ป่าก็ยังเชื่องเมื่ออยู่ใกล้ๆ ไม่มีความร้อนรุ่มหรือความขัดแย้งเหมือนตอนอยู่กับทักษะ นี่คือการแสดงออกถึงแก่นแท้ของความมั่นคง ทั้งกายและใจที่เป็นธรรมชาติของพระนางตั้งแต่เกิดเลยครับ
โห ฟังดูเหมือนท่านมีทั้งความเยือกเย็นเหมือนแสงจันทร์แต่ก็แข็งแกร่งเหมือนภูเขาไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ แล้วความทรงจำเก่าๆ หรือความผูกพันกับพระศิวะล่ะคะ ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ อยู่ลึกๆข้างใน แม้จะเป็นการเกิดใหม่ แต่ความผูกพันทางจิตวิญญาณกับพระศิวะเนี่ย มันยังคงอยู่เสมอครับ เป็นเหมือนสายใยที่รอวันจะเชื่อมกันอีกครั้ง
แล้วจุดนั้นก็นำไปสู่การบำเพ็ญตบะครั้งสำคัญอีกครั้ง จนได้ชื่อใหม่ว่า ปารวตีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอถึงวัยอันควร แม้ท้าวหิมวัตจะอยากให้เลือกคู่ครอง แต่ใจพระนางก็มุ่งมั่นต่อพระศิวะองค์เดียว ท่านก็เลยออกบำเพ็ญตบะอย่างหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิมอีก ท่ามกลางหิมะ พายุ เป็นเวลาหลายปีเลยนะ จนได้รับการยอมรับในความมุ่งมั่นนั้น แล้วก็ได้นามว่าปารวตี ซึ่งหมายถึงผู้มาจากกายาแห่งขุนเขา เป็นการย้ำถึงความอดทน ความแข็งแกร่งที่ได้มาจากพระบิดานั่นเองครับ
การกลับมาพบกันแล้วก็สมรสกันอีกครั้งของพระศิวะกับพระปารวตีเนี่ยมีความสำคัญยังไงในระดับจักรวาลค่ะ
ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความรักของเทพสององค์นะ แต่มันคือการคืนสมดุลให้กับจักรวาลเลย เป็นการรวมตัวกันอีกครั้งของจิตสำนึกสูงสุดคือพระศิวะ กับพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ คือพระปารวตี หรือพระศักติ เหมือนการรวมความนิ่งกับการเคลื่อนไหว การเดินทางจากสตีสู่ปารวตี จึงเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ ความภักดีที่ไม่เคยเปลี่ยน และศรัทธาที่มั่นคงมากๆ คุณสมบัติเหล่านี้แหละครับ ที่เชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับพลังงานของดวงจันทร์
มาถึงเรื่องโหราศาสตร์แล้ว น่าสนใจมากเลยค่ะ ในโหราศาสตร์พระเวท หรือชอยติสะ ดวงจันทร์หรือจันทรา นี่มีบทบาทสำคัญยังไงคะ
ดวงจันทร์ในโหราศาสตร์พระเวทนี่ไม่ใช่แค่ดาวบริวารธรรมดานะครับ แต่เป็นตัวแทนของมานัส ซึ่งหมายถึงจิตใจในส่วนที่รับรู้ อารมณ์ ความรู้สึก สัญชาตญาณ แล้วก็ยังรวมถึงความเป็นแม่ พลังงานของการดูแลหล่อเลี้ยงด้วย เหมือนที่ดวงจันทร์ควบคุมน้ำขึ้นน้ำลง มันก็ควบคุมกระแสอารมณ์ในตัวเราเหมือนกันครับ
แล้วเทพีไศลปุตรีเกี่ยวพันกับพลังงานจันทร์นี้ยังไงคะ
ท่านคือศูนย์รวมหรือ embodiment ของพลังงานจันทร์ในแง่ของความมั่นคงทางอารมณ์ ความสงบนิ่งเลยครับ สังเกตจากสัญลักษณ์ต่างๆ ก็ได้ ภาชนะของท่านคือวัวนนทิ นี่ก็สัญลักษณ์ของความอดทน ความมั่นคง การยึดมั่นในธรรมะ หลักการที่ถูกต้อง ส่วนตรีศูลหรือสามง่ามในมือ ก็สื่อถึงการควบคุมสมดุลใน3ระดับ คือกาย จิต และก็วิญญาณ ซึ่งสำคัญมากต่อความมั่นคงภายในครับ และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ ท่านเชื่อมโยงกับมูลธารจักร หรือจักระรากฐานที่อยู่ตรงฐานกระดูกสันหลังเรานี่เอง เปรียบเหมือนรากแก้วของต้นไม้ หรือฐานของภูเขาเลย จักระนี้คือศูนย์พลังงานที่เกี่ยวกับความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย การหยั่งรากในโลก การบูชาเทพีไศลปุตรี จึงเหมือนกับการไปเสริมพลังให้รากฐานของเราโดยตรงเลยครับ
อ๋อ หมายความว่า ถ้าในทางโหราศาสตร์ ใครที่ดวงจันทร์ในพื้นดวง แบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงหรือได้รับผลกระทบ เช่น อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี หรือโดนดาวอื่นเบียดเบียนทำให้มีแนวโน้มจะวิตกกังวลง่าย อารมณ์แปรปรวน การเชื่อมต่อกับพลังของเทพีไศลปุตรีจะช่วยได้หรอคะ
ใช่ครับ ตามความเชื่อเลย การบูชาหรือระลึกถึงท่าน จะช่วยนำความสงบ ความมั่นคงทางอารมณ์มาให้ เหมือนมีพลังงานของความเป็นแม่ที่แข็งแกร่งคอยโอบอุ้มอยู่ ช่วยให้รู้สึกปลอดภัย และก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวะชีวิตที่มั่นคงขึ้น ลดผลกระทบจากความผันผวนของดวงจันทร์ในดวงชะตาได้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาแกะความหมายสัญลักษณ์ต่างๆ ให้ลึกขึ้นอีกนิดนะคะ อย่างวัวนนทิ นอกจากความอดทนแล้ว มีความหมายอื่นอีกไหมคะ
วัวนนทิยังเชื่อมกับราศีพฤษภในทางโหราศาสตร์ด้วยนะครับ ซึ่งก็คือเรื่องความมั่นคง การสะสม การรักษาคุณค่า การแบกรับหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ เป็นพลังงานที่หนักแน่น ไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆ เหมือนธรรมชาติของเทพีไศลปุตรีเลยครับ
แล้วตรีศูลล่ะคะ นอกจากควบคุมกายจิตวิญญาณ
ตรีศูลยังอาจหมายถึงการก้าวข้าม3กาลเวลา คืออดีต ปัจจุบันอนาคต หรือการควบคุมพลังงานสำคัญ 3 สายในร่างกายตามศาสตร์โยคะ คืออีดา ช่องซ้าย พลังจันทร์ เย็นๆ ปิงคลา ช่องขวา พลังอาทิตย์ ร้อนๆ และสุชุมนา ช่องกลาง สมดุล การถือตรีศูลจึงแสดงถึงความสมดุลภายในที่สมบูรณ์แบบเลยครับ
ยังมีดอกบัวในพระหัตถ์ซ้ายกับจันเสี้ยวบนหน้าผากด้วยค่ะ
ครับ ดอกบัวนี่เป็นสัญลักษณ์คลาสสิกเลยคือ การผลิบานท่ามกลางความขุ่นมัวของโลก หมายถึงความบริสุทธิ์ที่ดำรงอยู่ได้แม้ในสถานการณ์ยากลำบาก ส่วนจันเสี้ยวบนหน้าผาก อันนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับพระศิวะ แล้วก็สะท้อนถึงจิตใจที่รับรู้และเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา แต่ก็ยังได้รับแสงสว่างนำทางจากปัญญาสูงสุด ไม่หลงทางไปกับอารมณ์ที่มันผันผวนนะครับ
แล้วพระพักตร์ที่ดูสงบนิ่งมากๆของท่านล่ะคะ สื่อสิ่งอะไร
อันนี้สื่อถึงสภาวะแห่งการตระหนักรู้ awareness ที่สงบนิ่ง ไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกเลย เป็นความนิ่งที่มาจากความเข้าใจและความแข็งแกร่งภายในจริง ๆ เหมือนภูเขาที่ไม่สะเทือนเพราะลมพายุพัดมานะครับ
โห ทั้งหมดนี้พอมารวมกันแล้วเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของเทพีไศลปุตรีคะ แบบว่าสำหรับคนที่บูชาท่านจะได้รับพรหรือคุณสมบัติอะไรในชีวิตบ้างคะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดตรงนี้คือพระนางเป็นตัวแทนของการเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคงครับ ในฐานะองค์แรกของนวทุรคา ท่านคือการปลุกพลังศักดิ์สิทธิ์ให้ตื่นขึ้นหลังจากช่วงเวลาพักผ่อน ดังนั้นพรหลักๆ เลยก็คือความมั่นคงภายใน ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องท้าทายแค่ไหน ก็จะไม่ถูกถอนรากถอนโคนทางจิตวิญญาณง่าย ๆ เหมือนภูเขาที่ยืนหยัดได้ทุกสภาวะครับ
เหมือนสร้างรากฐานที่แข็งแรงมากๆให้ชีวิตเราเลยนะคะ
ใช่เลยครับ รวมถึงความชัดเจนทางอารมณ์ ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคงศรัทธาที่ไม่คลอนแคลน และก็ยังเสริมพลังของการเป็นผู้ปกป้องดูแลคนอื่นด้วย เพราะพอเรามีรากฐานที่มั่นคง เราก็สามารถเผื่อแผ่ความเข้มแข็งไปสู่คนอื่นได้ นี่แหละครับบทบาทเทพีแห่งรากฐานที่สำคัญมาก เพราะก่อนจะไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณขั้นสูง หรือการบรรลุเป้าหมายใหญ่ ๆ เราต้องมีฐานที่มั่นคงก่อน
มีพิธีกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรงบ้างคะ โดยเฉพาะช่วงนวราตรีนี้
ครับ วันแรกของนวราตรีเลย ซึ่งอุทิศให้ท่านโดยตรง มีพิธีสำคัญคือคัตถสถาปนา คือการตั้งหม้อกลาช เป็นหม้อดินหรือโลหะใส่น้ำศักดิ์สิทธิ์ใบไม้ ผลไม้ เหรียญ แล้วก็มีมะพร้าววางข้างบน หม้อนี้เป็นสัญลักษณ์แทนครันแห่งจักรวาล หรือภาชนะที่รองรับพลังงานสร้างสรรค์ การตั้งหม้อนี้วันแรกก็เหมือนเป็นการให้เกียรติเทพีไศลปุตรี ผู้เป็นดั่งภาชนะแรกที่รองรับเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต และพลังศักดิ์สิทธิ์ครับ
แล้วมีการทำสมาธิหรือสวดมนต์ที่เชื่อมโยงกับท่านไหมคะสำหรับคนที่อยากจะเชื่อมต่อกับพลังงานนี้เองเป็นการส่วนตัว
มีครับ เป็นการทำสมาธิที่เชื่อมโยงกับพลังงานจันทร์และจักรรากฐานเลย ลองนึกภาพแสงสีเงินนวลเย็นสบายเหมือนแสงจันทร์ ค่อยๆ ไหลเข้าสู่บริเวณฐานกระดูกสันหลังหรือมูลฐานจักร แล้วรู้สึกว่าแสงนั้นค่อยๆ แผ่กระจายความสงบ ความมั่นคงไปทั่วร่างกายทำให้ลมหายใจเราสงบลง เส้นประสาทผ่อนคลาย พร้อมกับสวดมนต์บูชาท่านว่า โอมเดวีชัยลปุตรียานมะ เชื่อว่าการทำแบบนี้จะช่วยปรับสมดุลพลังงานจันทร์ในตัวเรา ลดความกังวล เพิ่มความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย แล้วก็เสริมสร้างความเชื่อมโยงกับพลังงานแห่งการดูแล หล่อเลี้ยงของจักรวาลได้ครับ
ฟังดูแล้วเทพีชัยลปุตรีนี่ไม่ใช่แค่เทพีในตำนานนะคะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลย ทั้งความมั่นคง การเริ่มต้นด้วยฐานที่แข็งแรง และความเชื่อมโยงกับความสงบเย็นของดวงจันทร์ การเริ่มนวราตรีด้วยท่าน ก็เหมือนการกลับมาตรวจสอบ แล้วก็เสริมสร้างรากฐานของเราให้แข็งแรงก่อนจะก้าวต่อไปจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วก็มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจมากจากข้อมูลที่เราได้มานะ คือแนวคิดที่ว่าจริง ๆ แล้วไศลปุตรีไม่ได้อยู่แค่บนหิ้งบูชา แต่อยู่ในตัวเราทุกคนนี่แหละ ท่านคือปณิธานแรก คือความตั้งใจแรกที่เราบอกตัวเองว่า ฉันจะเริ่ม ฉันจะอดทน ฉันจะปีนป่ายไปสู่เป้าหมายแม้มันจะสูงชันเหมือนภูเขา ภูเขาของท่านก็คือภูเขาแห่งอุปสรรคและเป้าหมายในใจเรา วัวนนทิคือความมุ่งมั่นและหลักการที่เรายึดถือ ตรีศูลก็คือการฝึกฝนควบคุมกายวาจาใจของเราเอง คำถามชวนคิดต่อก็คือ แล้วเราจะบ่มเพาะขุนเขาภายใน หรือความมั่นคงแข็งแกร่งนี้ ให้เติบโตและหยั่งรากลึกในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง
โอ้ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ทรงพลังมากเลยค่ะ ทำให้เรากลับมามองที่ตัวเองจริง ๆ และสำหรับผู้ที่สนใจอยากทราบข้อมูลเชิงลึกในดวงชะตาของตนเองนะคะตามหลักโหราศาสตร์พระเวท เพื่อนำไปปรับใช้แล้วก็วางแผนการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง ไม่ผิดพลาด ก็สามารถติดต่อจองคิวเพื่อปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เดวีอาสนะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์พระเวทอินเดียได้โดยตรงเลยค่ะ ที่เว็บไซต์ www.astroasana.com นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการสำรวจเรื่องราวของเทพีไศลปุตรีธิดาแห่งขุนเขาค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ